นะคะ แต่คุณจะไม่มีทางสำเร็จเลยนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ตั้งเป้าหมายนะคะ หรือวางแผนนะคะ เรามาพบพบกันเลยดีกว่านะคะ บุคคลท่านนี้นะคะ เรียกได้ว่าก็ทำงานหนักนะคะ แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จอย่างสูงในธุรกิจนูสกินตอนนี้นะคะ ว่าที่ Blue Diamond แล้วก็ว่าที่ ร้อยเอ็กซ์ ปีนี้แน่นอนค่ะ ขอเชิญคุณละพันสิทธิ์สศินันท์ประกอบค่ะ
นะครับ เป็น เป็นความชอบส่วนตัวนะครับใครอยู่ในรุ่นเดียวกันดราก้อนบอลบ้างมีไหมครับ ใครไม่ทันบ้างครับ มีไม่ทันด้วยเหรอครับนะครับโอเคนะครับก็ นะครับจะบอกว่านะครับคือทำไมชอบชอบเรื่องนี้รู้ไหม เพราะมันเหมือนกับธุรกิจแบบเนี้ยคือบางทีเนี่ยเราไปสปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนเซอร์เนี่ยเราอาจจะพ่ายแพ้กลับมาจริงไหมนะฮะแต่แล้วเราก็มา ฝึกวิชาบางอย่างถูกป่ะจนเรามีพลังเพิ่มขึ้นจนไปสปอนเซอร์คนที่เราไม่เคยสปอนเซอร์ได้ นะครับเหมือนกับมาฝึกวิทยายุทธนะฮะก็ปรบมือให้กับจอมยุทธทุกคนในห้องก่อนเลยนะครับจอมยุทธจอมยุทธนะฮะ นะครับ พอแล้ว นะครับโอเคนะครับก็การตั้งเป้าหมายนะครับคือ มันเรื่องที่สำคัญมากถ้าวันนี้นะครับเราออกไปจากจามจุรีสแควร์ด้านหน้านะฮะ ลงไปปุ๊บเราเรียกแท็กซี่คันหนึ่งแท็กซี่จอดปุ๊บนะฮะขึ้นแท็กซี่ปั๊บแท็กซี่ถามว่าพี่ไปไหน เราบอกว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน เราว่าแท็กซี่ทำไงครับ ถูกป่ะคงจะถีบเราลงจากแท็กซี่ นั่นคือแค่แท็กซี่ เราไม่รู้จะไปไหนแท็กซี่ยังหาว่าเราบ้าแต่ถ้าวันนี้คุณทำนูสกินใช้ชีวิตไปไม่มีเป้าหมายไม่รู้ว่าจะไปไหนคุณว่าเราเอง ยังปกติอยู่ไหมครับ ถูกไหมครับคือต้องมีการตั้งเป้าหมายถ้าถามว่าเป้าหมายสำคัญยังไงนะครับผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับมหาลัยแห่งหนึ่งคือมหาลัยเยลนะครับรู้จักมั้งครับ ดังมากนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ นี่คืองานวิจัยที่ยาวนานมากถึงยี่สิบปี ก่อนนักเรียนเนี้ยจบการศึกษานะครับเขาก็มีข้อสอบ มีข้อสอบให้นักนักเรียนทุกคนที่จบเนี่ยทำนะครับเป็นข้อสอบปรนัยเติมคำหลายเป็นปึกนะแต่แผ่นสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเป็นกระดาษแผ่นเดียว ซึ่งกระดาษแผ่นนี้นะครับ เขาเขียนข้างบนว่า จงเขียนเป้าหมายชีวิต ว่าคุณต้องการอะไรที่เฉพาะเจาะจงลงไป แล้วก็ให้ทุกคนส่งกระดาษคำตอบ ถ้าเป็นผมถามเราวันนี้ถ้าให้เราเขียนลงไปเนี่ยเราว่าเราเขียนได้ไหม นะครับ แบบทดสอบนั้นนะครับ นักศึกษาทำทำเป็นพันๆคนมีแค่สามคนที่เขียน บรรยาย ว่าต้องการอะไร สิบสามเขียนแค่คำว่ามี แต่ไม่เขียนหมายถึงว่าเขียนว่ามีเป้าหมายแต่ไม่เขียนว่าเป้าหมายคืออะไร และ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เว้นกระดาษแผ่นสุดท้ายไว้เพราะไม่รู้จะเขียนอะไร ถ้าเป็นเราเราเป็นแบบไหน เอางี้ดีกว่าใครเคยเขียนบ้าง อ่ะเอาแค่นี้ใครเคยเขียนบ้างครับ ระบุลงไปเฉพาะเจาะจงนะ ว่าต้องมีอะไรปีไหนมีอะไรปีไหนใครเขียนแบบนั้นบ้างคือเฉพาะเจาะจงมากๆเลยมีไหมครับเจาะจงเลยอ่ะ เห็นไหมครับไม่ทุกคน เพราะคนจำนวนมากไม่เคยตั้งเป้าหมายว่าชีวิตต้องการอะไร คนเราเนี่ยไม่ได้เก่งกว่ากันนะครับแต่พอคุณตั้งเป้าหมายเนี่ยชีวิตเหมือนเหมือนมันจะมีคล้ายๆโฟกัสมันจะเป็นเหมือนกับเราเอาแว่นขยาย เวลาเรามองไปที่แสงแดดเนี่ยนะฮะ แสงแดดเนี่ยไม่สามารถทำให้กระดาษไหม้ได้ถูกไหม แต่ถ้าเราเอาแว่นขยายไปลองแสงแดดมันรวมแสงกระดาษไหม้ไหม ไม่เพราะอะไรมันคือแสงแดดเหมือนกันนะแต่มันคือการโฟกัส แสงไปที่จุดเดียวกันคนที่รู้ว่าต้องการไปที่ไหน และต้องการได้อะไรก็จะได้สิ่งนั้นเพราะเขาโฟกัสสิ่งที่เขาต้องการ นะครับผมเองไม่ได้เป็นคนเก่งนะฮะผมเรียนรู้การตั้งเป้าหมายจากหนังสือใครเคยอ่านหนังสือของไบรอันเทซี่หนังสือบัณฑิตอึ้งรังสีหนังสือเคยอ่านบ้างไหมครับ หรือเราอ่านแต่ดราก้อนบอล เมื่อก่อนผมมาใช่ นะครับ ทีนี้แบบทดสอบนี้นะครับเขาก็ยังเก็บต่อเนื่องที่บอกมันนานยี่สิบปีเพราะอะไรเพราะเขายังตามชีวิตของคนยี่สิบปี ต่อเนื่อง นะฮะยี่สิบปีให้หลัง เขาก็ไปสำรวจอีกทีนึงว่าเอ้ยไอคนที่มันทำแบบอันนี้ไปเนี่ยประมาณเป็นพันๆคนเนี่ยชีวิตเป็นยังไงนะครับปรากฏเชื่อไหมครับว่า คน สามเปอร์เซ็นต์ ที่เขียนเป้าหมายมีแค่นี้เองนะสัดส่วนนะฮะแต่กลับกลายมีความร่ำรวยหรือทรัพย์สิน มากกว่าสิบเท่า ของ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือรวมกันทั้งหมด นี่คือพลังของการตั้งเป้าหมายแค่คุณตั้งเป้าหมายคุณก็พิเศษแล้วนะ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่เคยตั้งเป้าหมายถ้าไม่เชื่อผมพรุ่งนี้ใครทำงานประจำกินข้าวกับเพื่อนบ้างครับ กินจบตบโต๊ะกันเลยเฮ้ยลุกอย่าเพิ่งลุกเป้าหมายห้าปีคืออะไร ถามเลย เชื่อไหม ตอบไม่ได้ จะเก็บตังค์ล้านหนึ่งได้เมื่อไหร่ กูว่ากูใช้หนี้ก่อนดีกว่าเอาถูกป่ะ ตอบไม่ได้จะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เมื่อไหร่ กูว่าตัวเองยังไม่รอดเลย คำถามพวกนี้คือคำถามที่จะหลีดคุณไปยังการรวมแสงนะครับ ถ้าคุณตอบได้คุณรวมพลังแสงอาทิตย์มันจะโฟกัส ผมไม่ใช่คนเก่งแต่ผมตั้งเป้าหมายชีวิตตั้งแต่อายุมัน สิบเก้า ยี่สิบ จากการอ่านหนังสือและจากการเข้าคอร์สต่างๆเราก็ทำตามที่เขาแนะนำนะครับผมให้ดูเป้าหมายบางส่วนที่เราเคยตั้งบางอย่างได้แล้วบางอย่างก็ยังไม่ได้ นะฮะแต่นี่คือเป้าหมายที่เคยตั้งไว้ตอนอายุประมาณยี่สิบ นะครับเนี่ยผมก็เขียนอย่างเงี้ยนะครับเกษียณงานประจำที่สามสิบอ่ะทำได้เห็นไหมมีเงินเก็บหนึ่งล้านก่อนยี่สิบห้าทำได้ตอนยี่สิบหกใช่ไหมฮะเรียนจบโททำได้ตอนยี่สิบสองอย่างเงี้ยคือบางอันก็ยังทำไม่ได้นะวันนี้ก็ยังไม่ได้มีเงินเกินล้านจากเครือข่ายนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทำบางอย่างที่ที่ที่เราตั้งแต่บางอย่างมันเสร็จแล้ว เพราะอะไรเพราะเราโฟกัส นะครับ ไม่ต้องลอกเลียนแบบกันเป้าหมายใครเป้าหมายคนนั้นคุณอาจจะไม่ได้อยากฮันนีมูนที่มันดีฟก็ได้แต่มันเป็นผมอยากไง นะครับแล้วเชื่อไหมว่ามันค่อยๆเป็นจริงทีละนิดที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 นิดนะครับ คุณเพนอ้าปากค้างผมไม่เคยให้ดูแผ่นนี้ แต่มันอยู่ที่หัวเตียง นอนเนี่ยอยู่ที่หัวเตียง ข้างผมนอน คุณเพนไม่เคยเห็นพ่อแม่ผมก็ไม่เคยเห็นเพราะว่าเขาเรานอนคนละข้างเขาไม่เคยข้ามมานอนฝั่งผม นะครับ โอเคนะครับเคยแต่นอนบนตัวเอ้ยไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับ ทำไมต้องไปเข้าคอร์ส เอ บี ซี เพราะในคอร์สจะสอนให้คุณทำแบบนี้ก็คือ road map ของการตั้งเป้าหมายแต่นี่คือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในคอร์สนี่คือที่คุณจะต้องทำ จะได้รู้ว่าถ้าไปเข้าคอร์สต้องเตรียมภาพไปด้วยโอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่ที่ผมทำภาพนี้นะฮะคือเนี่ยเป้าหมายชีวิตเนี่ยห้าปีต้องการทำอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมได้ดูอันนี้อันเนี้ยทำตอน ปีไหนวะปีปีที่ปีก่อนหน้านี้ตอนนั้นยังไม่ผ่านทริปเรือนะตอนนั้นเพิ่งจะ ตอนนั้นเดือนหกเดี๋ยวก่อนเดือนหกยังเป็น ยังเป็น ยังเป็นโกอยู่เลย เดือนหกยังเป็นโกอยู่อ่าใช่นะครับไป เอ บี ซี เนี่ยเป็นโกแต่เราก็ตั้งเป้าหมายตรงเนี้ยเนี่ยผมก็เอาภาพเรือมาแปะ เห็นไหมครับ เนี่ยภาพเรือมาแปะ นะฮะว่าจะต้องไปเนี่ยปีสองศูนย์หนึ่งหกเห็นไหมแล้วผมก็แปะอันเนี้ยว่าปีสองศูนย์หนึ่งหกจะเป็น Blue Diamond แล้วก็ให้รางวัลตัวด้วยการซื้อนาฬิกาโรเล็กสักเรือน นะครับ นั่นคือปีสองศูนย์หนึ่งห้า สุดท้ายวันนี้สิ่งที่เราเขียนมันก็เป็นจริง เห็นไหมครับ ไม่ใช่เก่งนะแต่ผมโฟกัส ผมรู้ว่าผมต้องการไปไหน ไม่ได้เก่งกว่าใครในนูสกินแต่เรารวมแสงไปที่จุดจุดเดียวนะครับ เป้าหมายที่ดีที่เราจะตั้งนะครับก็คือ SMART ผมไม่ลงรายละเอียดแต่มันจะต้องเป๊ะตามแบบนี้เช่น คุณบอกว่าเข้ามานูสกินเดือนนี้ขอแม่งสิบล้านเลย มันไม่ realistic ถูกไหมครับ timer ก็สำคัญถูกไหมต้องมีเวลาจำต้องมีเวลาที่แน่นอนอยู่บนพื้นฐานความจริงบรรลุได้คือเป็นไปได้จริงและต้องไม่น้อยเกินไปเรารู้ไหมครับว่าการตั้งเป้าหมายที่เล็กเกินไปข้อเสียที่สุดของการได้เป้าของการที่ตั้งเป้าหมายเล็กเล็กอะคืออะไร ข้อเสียที่สุดถ้าคุณตั้งเป้าหมายเล็กอันตรายที่สุดคือการได้มัน แต่ว่าถ้าคุณตั้งว่าทำนูสกินขอเต็มที่เลยพี่ เปลี่ยนชีวิตเลยนะขอเดือนละหมื่นพี่ ถ้าคุณได้มันน่ะนั่นน่ะอันตรายเพราะคุณตั้งเป้าเล็กเกินไป เป้าหมายที่ดีต้องตั้งและตึงๆหน่อยๆเราเข้าใจว่าตึงๆไหมครับคือแบบพอตั้งปั๊บ ตึงเว้ยแม่งต้องแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าเว้ยเพื่อจะเพิ่มพลังต่อสู้นั่นคือเป้าหมายที่ดี อย่าตั้งเป้าหมายแค่คุณสัมผัสได้ มันจะไม่เปลี่ยนชีวิตคุณแล้วมันจะไม่ออกจาก comfort zone คุณต้องตั้งเป้าที่ตึงๆแต่ไม่ใช่ แม่ง ตึงเปี้ยคือมองไม่เห็นเลยไอ้นั่นเวอร์ไปคุณก็ไปไม่ถึงแค่มองก็ท้อ ตั้งเป้าที่มันตึงหน่อยๆนะครับตึงนิดๆจะทำให้คุณพัฒนาศักยภาพมากขึ้น นะครับ นี่คือรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนูสกินคุณต้องผูกเป้าหมายธุรกิจเข้ากับเป้าหมายชีวิต เช่น ถ้าเราคิดว่าวันนี้ทำงานประจำอยากออกจากงานประจำบ้างครับ อ่ะต้องเล็งสีไหน ไม่ต้องลอกเลียนแบบกันนะสีไหนครับ สีอะไรครับ อ่าอย่าเล็งสีขาวแล้วกันสีขาวคือกูไม่ทำนะครับนะครับเล็งสีไหนครับ อ่าเล็งสีตัวเองเพื่อไปผูกกับเป้าหมาย ชีวิต ทำไมต้องได้สีนั้นเพราะอะไร ถูกป่ะทำไมต้องได้สีแดงเพราะจะออกจากงานคุณต้องผูกผูกได้เพราะไม่งั้นมันจะไม่มีแรงบันดาลใจว่าคุณจะทำไอ้นี่ไปเพราะอะไรเหมือนกับถามว่าจะไปไหนคุณก็ไม่รู้จะไปไหนทำเล่นๆทำเรื่อยๆไม่มีสำเร็จนะครับนูสกินทำเล่นๆไม่สำเร็จนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับต้องเล็ง เป้าหมาย นะครับ ในหนังสือเนี่ยในเล่มของที่เป็นตัว workbook เนี่ยจะมีแผ่นนี้ถูกไหม นะครับแผ่นนี้อยากให้เราไปใส่ ให้เสร็จ เรารู้ไหมครับว่านี่ลายมือใคร ลายมือของ คุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์ เขียนมาเป็นตัวอย่างให้เราดูว่าเวลาตั้งอ่ะต้องมีกำหนดระยะเวลาเห็นไหมเสร็จเมื่อไหร่ใช่ไหมครับเพราะอะไร เดือนไหนปีไหนอยากมี จี วี เท่าไหร่รายได้เท่าไหร่นี่แหละคือการตั้งเป้าหมาย ผมไม่ลงลึกแต่เดี๋ยวค่อยไปดูไฟล์ในลิงก์ใครเคยดูไฟล์ในลิงก์บ้างครับของพี่จี้เคยดูไหมครับไฟล์นี้การสอนการใช้ workbook อ่ะไอเนี้ยมีอยู่สอนเรื่องนี้เป๊ะๆเราไปดูเพิ่มแต่คุณต้องเขียนแผ่นนี้ลงไป นะครับกลับไปใครจะเป็นเขียนแผ่นนี้บ้างครับ โอ้โหผมให้ทุกคนก่อนเลยนะครับอ่า นะครับเป้าหมายที่ง่ายที่สุดของเดือนนี้นะครับเราได้ทิศทางมาแล้วก็คือทำ ซี แอล โอ ไอ สำหรับคนที่มี X แล้วเช่นเรามี X ไปแล้วสองสาย เดือนนี้ก็ทำอย่างน้อยถ้าไปก็คือกี่ L ครับ สอง แอล โอ ไอ ทันไหมเราก็จะมีสี่นะฮะสี่เดือนนี้ก็คือเดือนหก สี่เดือนหน้าคือเดือนเจ็ดเดือนแปดเราไปกินข้าวบ้านคุณติงด้วยกันใครจะไปบ้างครับ อ่านะครับ ใครใครยังไม่รู้ว่าบ้านนี่คือที่ไหนครับมีไหมฮะนะฮะ สี่ แอล ไอ ขั้นต่ำต่อเดือนโอเค อ่านะครับสี่ต่อเดือนนะครับทีนี้ให้ดูไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์คืออย่างนี้เดือนนี้มิถุนายน มิถุนาเราจะปิดยอดครั้งหนึ่งวันที่สิบสี่ เพราะว่าถ้าใครมีสิบสี่เกิน สองพัน เราได้บัตรน้ำมันฟรี สี่พัน บาทดีไหม อ่าใครจะเอาบัตรน้ำมันบ้างครับ เดี๋ยวบอกพี่หนูไม่มีรถได้ก่อนเดี๋ยวมาขายกูกูซื้อได้โอเคไหมได้ได้ก่อนได้ก่อนอย่าเพิ่งกุ้มใจไปนะครับเอาให้ได้บัตรมาก่อนนะครับ นะครับเฉพาะ X up นะเฉพาะ X up นะครับถึงบอกให้รีบเป็น X ไงเดือนที่แล้วอ่ะที่เขาบอกเป็น X เป็นเพราะอะไรเป็น X เดือนนี้ก่อนสิบสี่มี สองพัน ได้ฟรีๆ สี่พัน บาท ดีไหม ไม่มีรถก็มาขายคนมีรถก็ซื้ออยู่แล้วมันเป็นบัตรน้ำมันอ้าวเหมือนได้ สี่พัน ฟรีๆนะ นะฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีโปรโมชั่นอีกคือบอกต้องรีบเป็น X แต่ใครไม่เป็น X ไม่ยังไม่เป็นไรเพราะคนเพิ่งเข้ามาก็มีใช่ไหมครับเดือนนี้เราใช้ ageLOC Me มิถุนา เพื่อสร้าง สี่ แอล ไอ เพราะอะไรถ้าเราอยากไปดูไบ deadline คือเดือนสิงหาเราต้องครบกี่ X ครับ สี่ X แล้วให้ X แต่ละคนมียอด สองพัน อย่างน้อยๆติดต่อกันนะครับก็คือสี่เดือน นะ deadline คือเดือนแปด แปลว่าถ้าเกิดเราเป็น สี่ เอ็กซ์ เดือนเก้าทันไหมครับ ไม่ทันเพราะเงื่อนไข maintain สี่เดือนจะไม่ผ่าน โอเคนะครับสี่เดือนนี้จะไม่ผ่านสำหรับคนที่ฟังไฟล์นี้อยู่นะครับดูไฟล์นี้อยู่นะครับเดือนแปดคุณจะต้องครบ สี่ เอ็กซ์ แล้วเพื่อจะ maintain เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คุณถึงจะทันดูไบ ถ้าเป็น X เดือนเก้า สี่ เอ็กซ์ เดือนเก้า ก็ไปดูโฮม หรือไปดูไบแต่ดูไปดูใบไม้ที่บ้าน ดูใบอะใบไม้ที่บ้านดูใบอะนะ ต้องทันอันนี้ โอเคไหมนะครับ แล้วคนบอกว่าเอาพี่ แล้วถ้าเกิดสมมุตินะ คนใหม่เลยนะ เขามาเดือนเนี้ย เขาทำไม่ทัน สมมุติเขามาเดือนเก้า เขาทำไม่ทันถูกป่ะ เขาไม่ทันดูไบ เราจะขายทริปอะไรเขา นี่ไงครับ Star Academy ตรงนี้มีอีกทริปหนึ่งซ้อนอยู่นะ ทริปเนี้ย เท่าที่ผมทราบตอนนี้นะ ก็คือน่าจะนะ ไปสิงคโปร์ ทริปนี้นะ ทริปนี้นะครับ แต่มันจะซ้อนอยู่กับทริป Star แปลว่าถ้าคุณผ่านดูไบ คุณได้สิงคโปร์ฟรีอีกสองตั๋ว รวบเลย ดีไหมครับ นะครับ อันนี้คือสิงคโปร์ สิงรู้สึกบาหลีจะ change เป็นสิงคโปร์ นะครับ ไม่เกี่ยวกับ convention นะ convention คือเราไปเดือนเจ็ดใช่ป่ะ แต่นั่นคือไปประชุม แต่ทริปเนี่ยจบเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นสิงคโปร์เท่าที่ผมผมรับมาจากเอมวันนี้นะ ตรงนี้จะเป็นสิงคโปร์ เงื่อนไขคือเหมือนกับเป็น Star แปลว่าคุณทำดูไบผ่านสองตั๋ว คุณผ่านสิงคโปร์สองตั๋วด้วย ใครจะควบบ้างครับ ควบเลย ปรบมือทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ คนที่ฟังไฟล์นี้อยู่ยังไงสอบถามจากผู้แนะนำของเราอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือทริปดูไบนะครับ เวลาไม่มีละนะครับ ผมคงจะให้ให้ดูคลิปทุกคนไปดูคลิปในเว็บเองนะ คลิปนี้ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ จะบอกว่า วันนี้เรามาทำธุรกิจนูสกินนะฮะ เราอาจจะรู้สึกแตกต่าง จากเพื่อนๆเราทั่วไป นะครับ เอ่อ รีเพลงนะครับนะครับ แตกต่างจากเพื่อนๆเราทั่วๆไปนะครับ เวลาเราไปทำงานประจำเนี่ย ถนนมันแออัดถูกไหม แต่เรามาทำไอ้เนี่ย มันดูเหมือนกับ ไม่มี มัน มัน มันแตกต่างจากคนอื่นนะ นะครับ แต่พอคุณมาแบบเนี้ย คุณเจอคนที่คิดเหมือนกัน เห็นปะแต่กลางวันนะคุณไม่ค่อยเจอ เพราะว่าถนนที่ นำพาไปสู่เส้นทางเนี้ย เส้นทางที่คนส่วนใหญ่ไป คือคนที่ไม่ได้เซตเป้าหมายชีวิตไป นะครับ เขาก็จะเป็นคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าเราอยากเป็นคนกี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ผมอยากเป็นคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คืออยากเป็นคนทั้งทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคนนะฮะ คุณอยากเป็นคนกี่เปอร์เซ็นต์ของคนทั้งหมด ส่วนน้อยถูกไหม อยากเป็นคนส่วนน้อย คุณต้องทำงานที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ ถ้าคุณทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เช่นกัน นะครับ ถนนเส้นนี้อาจจะไม่ได้สวยหรู แต่เขาบอกว่า difficult roads often lead to beautiful destination บ่อยครั้งที่ถนนที่ไม่ได้สวยงาม นำพาเราไปเจอ ปลายทางที่สวยงาม นูสกินเป็นแบบนั้น นะครับสุดท้ายท้ายสุดจะฝากสไลด์นี้ครับ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กใครรู้จักบ้างครับ ผู้ก่อตั้งอะไรครับ อ่าไม่ใช่ Google นะนะครับ มีคนหนึ่ง มันไปถามใน Facebook ของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยชื่อโอมาร์ กาเบอร์เนี่ยนะครับมันถามว่าแปลเป็นไทยอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของความเคล็ดลับของความสำเร็จ ไปถามคนทั่วๆไปนะคือไปโพสต์ในใน Facebook เขาอ่ะมันก็คงจะไม่ไม่คาดคิด ว่าใครจะมาตอบ แต่สุดท้ายมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กมาตอบ Don't give up ปรบมือให้มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ นะครับ หลายครั้งเราทำนูสกินสไลด์สุดท้ายมีใครบางคนที่วันนี้หยุดแล้ว คุณก็ไม่ได้อะไรถูกไหม มีใครบางคนที่ขุดไปเนี่ย ไม่เจออะไรเนี่ยก็โอ้ยเอาให้ออกไปหน่อยใครบางคนขุดไปเจอทอง นะครับวันนี้เนี่ยห้องผมขอพูดกับคนสองกลุ่มคนแรกคือคนที่ขุดยังไม่เจออะไรคุณขุดต่อไป อีกคนนึงอีกกลุ่มนึงคือคนที่ขุดเจอทองแล้วและพอใจกับสิ่งที่คุณมีแล้ว ยังเร็วเกินไป คนที่เริ่มเริ่มต้นนะครับได้หลักหมื่นหลักแสน แล้วเราพอใจกับความสำเร็จเกินไปยังเร็วเกินไป ถ้าคุณขับรถอยู่สมมุตินะครับเราขับรถอยู่ในบนทางด่วน แล้วรถคันหน้าเนี่ยมันขับช้า คุณไปต่อได้ไหม สมมุติเราเหยียบสมมุตินะเราจะเหยียบสองร้อยสมมุตินะคันข้างหน้าแม่งเหยียบแปดสิบ แล้วมันเลนเดียวไปต่อได้ไหมครับ ไอ้คันข้างหน้าคือเราที่เป็น upline คันข้างหลังคือ downline คุณ พอใจกับความสำเร็จเร็วไปหรือเปล่า เราขับช้าไปไหมเพราะถ้าเราช้า downline ช้านะครับ เพราะเขาดูเราเป็นแบบอย่าง เราทันที่ผมจะบอกใช่ไหม นะครับไม่ใช่ผมไม่ได้พูดคนใหม่นะสำหรับผู้นำนะครับที่ตอนนี้เริ่มมีรายได้แค่เดือนละห้าหมื่นหกหมื่นแสนสองแสนอะไรก็แล้วแต่ ยังเร็วเกินไป ที่เราจะดีใจความสำเร็จคุณแค่เจอทองเองครับ เพราะเพชรมันอยู่ข้างล่าง เพชรคือคุณผ่านทองทั้งหมดจะได้แสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนผมว่านะเพชรเนี่ยมันคือหลักล้าน เพราะถ้าคุณได้หลักล้านแปลว่าจะมี downline ที่ได้หลักแสนตามมาหลายสิบคน แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งตัวคุณและตัวเขาแต่ถ้าคุณเป็นคนเดียวที่ได้หลักแสนในองค์กรแล้วคุณรู้สึกว่าพอแล้วพอความสำเร็จ เร็วไปครับ คุณยังไม่ได้ส่งมอบให้ใครเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ มันยังไม่ใช่การทำเครือข่ายทันไหมมันรอดแค่คุณแต่ downline ยังไม่รอด อย่าพอใจเร็วเกินไปนะครับ ใครมั่นใจว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เราจะขุดจนเจอเพชรบ้างยกมือ ปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยจับมือคนข้างๆหน่อยครับคุณทำได้คุณทำได้นะครับจับมือข้างๆหน่อยครับคุณทำได้คุณทำได้นะครับ นะครับ นะครับจับมือครับจับมือนะครับ นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนนะครับสามารถทำได้เหมือนกันนะครับสั้นๆนะครับพฤหัส นะครับพฤหัสใครมีคนนะครับพฤหัสผมไปเอ่อโทษนะฮะพฤหัสนครปฐมนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ส่งทีมงานมาเลย บี บี นะครับ บี บี หกโมงส่งมาเลยนะครับหกโมงแล้วจบแล้ว training ใครต้องการให้คุยกับใครส่วนตัวก่อนโทรนัดหมายส่วนตัวโอเคนะครับวันศุกร์นะครับชลบุรี นะครับชลบุรีเราจะไปยึดศูนย์ชลบุรี ใครมีทีมชลบุรีส่งมาเลยเดี๋ยวเวลาบอกอีกทีแต่เจอที่ศูนย์เที่ยงไปแล้วโอเคไหมครับชลบุรีนะครับที่ชลบุรีนะครับก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับจะบอกว่าตอนนี้เราพวกเราเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นของความสำเร็จนะครับองค์กรเรานะครับจะเติบโตขึ้นจนสร้างประวัติศาสตร์ให้กับนูสกินประเทศไทยและสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวคุณเอง นะครับครั้งศึกครั้งนี้นะครับจะเป็นศึกสุดท้าย ไม่ใช่เราจะตายนะ นะครับศึกสุดท้ายแปลว่าเราจะตี ลบ จนถึงเมืองที่เป็นเมืองแห่ง Passive Income ที่แท้จริง No one get left behind จะไม่มีใครถูกทอดทิ้งไว้เบื้องหลังปีนี้สร้างตำนานไปด้วยกันประกาศเป้าหมายเลยนะครับทีมเราทั้งทีมนะครับ สี่ร้อย เอ็กซ์ สิ้นปีนี้นะครับ สี่ร้อย เอ็กซ์ สิ้นปีนี้ดูไบ ห้าสิบคนเราจะไม่ดูโฮมเราจะไปดูไบสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ